สวัสดีครับทุกท่านนะ เราก็จะมาเริ่มยิงไม้ฝาแผ่นแรกกันเลยนะท่านผู้ชม โอ้สวยงาม เดี๋ยวให้กัปตันตัดนะ ต้องมัดเอาไว้เปล่า เดี๋ยวผมเตรียมสว่านไว้ก่อน หมามันหอนเนาะ ลูกเป็นไรหมาหอน สุดยอดเลยเป๊ะ ลอง
น่าจะใกล้เคียงอยู่
ลองขึ้นไปดูสิ
ลองยิงแผ่นแรกดูก่อนเลย ยึดติดก่อน
เทสดูก่อน มันพอดีหรือเปล่า เหมือนจะพอดีนะ ฮะ
ตอนนี้ขึ้นอีกนิดนึง
เหรอฝั่งนี้พอดีแล้วนะ
ได้อยู่
มันติดอะไรหรือเปล่า นี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย เหมือนจะได้อยู่นะ
พอดี
อุ้ยไม่ว่ะตรงนี้หน่อยนึง
ติดอ่ะ
นี่เนาะ
เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
นิดนึงเนาะ
เดี๋ยวดูก่อน
ยกขึ้น
นี่บากเป็นรูปอันนี้ลงมาก็ได้นิดนึง
เออ นี่นิดนึง
เพราะข้างในมันเป็นโพรงนะ
เออนี่ตรงนี้เนาะ
เอาดินสอมาขีดดูก่อนก็ได้ อ๋อแสดงว่าเราไม่ต้องบากยาวก็ได้
ฮะ
เราบากแค่ขอบมันก็ได้
ใช่ ใช่นิดเดียวก็พอ อืมตัวนี้เนาะ อ่ะโอเค อ่ะ นิดเดียว โกวาก็เก็บรอยเชื่อมอยู่แล้วท่าน มา
เดี๋ยวสว่างเลย ได้รอบเนี้ย
ได้ใช่ไหม โอเคเอา ยิงเลยเนาะ เดี๋ยววัดที่สองเนาะวัดเนาะ
เอา เริ่มแล้วไม้ฝาเชล่าเสร็จแรกนะผมด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวด้านหน้านี่เรายิงจิ้มๆหน่อยก็ได้พี่น้อง
หืม
เพราะว่าเราจะได้วัดเต็มเซนเดียวนะ
อืม
สุดท้ายมันก็ได้ถึงตรงนั้นพอดี
สวยเลย
ยิงยากเลย เดี๋ยวลองนี้ยิงยากนะ
เนาะ เหยียบเหยียบเอานิดนึงก็ได้เออประมาณนั้นแหละ โอเคแจ๋ว
โอ้ สวย
สวย
ไปดิ
เออเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
ลุยเลยนะพี่เจ้า ไม้ฝาเชล่าแผ่นแรกด้านหน้านะ
เดี๋ยวก็จะไล่ขึ้นไปเนาะให้ครบเนาะ
วันนี้จะเสร็จไหมตรงนี้นะครับ
โอ้ได้ได้ด้านหน้าสองบาทนี้โชว์ก่อนเนาะสวย อ่ะโอเคครับทุกท่านนะก็เดี๋ยวรอดูเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ วัดตัดแล้วก็ใส่ใส่ได้จะเร็วอยู่นะถ้าได้แผ่นข้างล่างเสร็จแล้วก็ข้างบนก็เร็วเลย เพราะข้างบนเนี่ยมันตัดแค่ขอบซ้ายขวามันไม่ได้บากเนาะ นะฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ